สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าไพก็ออกมานาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิออกมาเบิ่งข้าวค่ะ มาตัดหญ้าข้าวพี่น้อง ข้าวกำลังมีหญ้าเนาะค่ะเนาะ หญ้าสโนหินแหมพี่น้อง ผู้ลางคนเอิ้นไมยราบตัวผู้ พี่น้องเคยฮู้จักบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ต้นแดงๆ นี่เนาะค่ะพี่น้อง เห็นไหมค่ะ หลายหลายพี่น้อง นี่ เพิ่นจะล้มทับข้าวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ยามเฮาข้าวเฮาแก่เพิ่นก็จะพาข้าวเฮาล้ม บ่จักความเกี่ยวเลยเด้พี่น้อง นี่แหละค่ะ อันนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ หญ้าสโนหิน อันนี้แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นมักอันนั้นข้าวเฮาแท้ๆ ดีค่ะ เพิ่นเต็งข้าวเฮาดีดีพี่น้อง อันนี้ รู้สึกว่าเพิ่นเต็งข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะ ยามเฮาไปเกี่ยว ล้มฟุบใส่กันแล้วบ่จักความเกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข่อยก็มาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ พุ้นน่ะพี่น้อง หลายหลาย หญ้าแหม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง จั่งใดกระดอกกระเดี้ย บ้านพี่น้องเคยมีบ่จั่งซี้ บ้านพี่น้องเคยมีบ่จ้า นี่ละหญ้าแบบนี้ละพี่น้อง ท่วมข้าวเนาะ นาหว่านสิหลายเนาะค่ะพี่น้อง นาเพิ่นดำเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกค่ะ นี่ เพิ่นจะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สโนหินนะคะ บ้านป้าไพเอิ้นว่าสโนเนาะค่ะเนาะ นี่ ยอดแดงๆ ต้นแดงๆ นี่แหละค่ะ นี่ บ้านพี่น้องมีบ่น้อ หลายๆ ค่ะพี่น้องพุ้นน่ะ เต็มนี่แม่นเบิดเลยค่ะ ยามเฮาเกี่ยวข้าวมันเกี่ยวยากเนาะพี่น้องเนาะ ป้าไพก็เลยมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป่าข้าวเนาะค่ะเนาะ เอาออกแน่ล่ะค่ะ เอาออกแน่แล้ว จักหน่อยก็เหลือบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เหลือบ่หลาย ข้าวกำลังซุ่มเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า 106 บอกเพิ่นว่า ข้าวเจ้าใหญ่ 106 บอก จ้ะ หม่องนี้หญ้าท่วมค่ะพี่น้อง นาหว่านเฮาก็ส่ำนี้แหละค่ะ ตรงนั้นก็ไคแหน่จักหน่อยนึง จ้ะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ป้าไพดึงหญ้าบ่ทันอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ